ダディちゃん、バニーちゃん、クリスマスツリー。
อ่ะ แกะเลยครับ
ว้าว飾り少な。
แค่นั้นก็โอเคแล้วลูก
飾り付けしてて。
อาจังทำไมต้องมีต้นคริสต์มาสนะฮารุจัง ทำไมฮารุถึงอยากมีต้นคริสต์มาสนะลูกฮะ บอกได้ปะ ไม่ใช่นะ มีเหตุผลอย่างอื่นปะล่ะ รียูวารุเดโช
サンタクロースが来る。
อยากให้ซานต้าซังมาที่บ้านใช่ไหมซานตาคลอส ต้นเก่าเนี่ยคือมันพังยับเยินแล้วนะคะ เราก็เลยทิ้งตอนย้ายบ้าน ยังไงก็ต้องซื้ออาทิตย์นี้เด็กๆกลับมาเร็วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า ยังไงฮาจัง บ่ายโมงยี่สิบเนาะ เพราะมันใกล้ปิดเทอมช่วงหน้าหนาวแล้วค่ะป.1 บ่ายโมงยี่สิบป.5 บ่ายสองสี่บ่ายสองยี่สิบเนาะ ก็จะเร็วขึ้นแล้ว วันพุธ วันพฤหัสนะคะจังบ่ายสองยี่สิบปีนี้เพราะว่าโคโรนาเนี่ยทุกอย่างก็เลิก
もう青くない。
เร็วขึ้นค่ะ ปกติจะบ่ายสองห้าสิบป.1 ถึงป.3 บ่ายสองห้าสิบ
私も最後でいいよ。
ป.4 ถึงป.6 เนี่ยก็จะประมาณบ่ายสาม บ่ายสามเท่าไหร่โทโมบ่ายสามสี่สิบเนาะ ถ้าปกติแต่เดี๋ยวนี้คือปีนี้คือโคโรนา ทุกอย่างเร็วประมาณ30นาทีนะคะ เลิกเรียนเร็ว30นาที นี้ที่โตเกียว เดือนนี้นะคะ โควิดเนี่ยก็วันละ600ขึ้นค่ะ เห็นแล้วน่าตกใจฟังแล้วน่าตกใจ แถบชานเมือง
แม่กังไก
กรไกรเมื่อกี้หนูเอาไปแล้วนี่ครับ โอ้โห
どうも。
ขอแม่หน่อยนะครับ
อันนี้ทานนะ
อันนี้มีไฟด้วยนะมีไฟอยู่ตรงนี้
ทาน
โอ้ยมีถ่านปะ
ไม่มี あるよ。
ถ่าน
ともまに。
ขนมกี่ชิ้นกี่ชิ้นอยู่ตรงไหนรู้หมด ขนมนี่โทโมกว่าจะได้กินนะหมดเสียแล้ว โทโมจะอยากกินตอนไหนตอนที่มันไม่มีแล้วใช่ปะ โอ้
โอ้เมด
โอ้มันหนักเนาะ โทโมหนีไปเที่ยวแล้วนะคะ อาจารย์อยากให้ซานต้าซองมาใช่ปะ อยากให้ซานตาคลอสมาเนาะ เหลืออะไรเหลือไฟ เหลือไฟนะโอ้ฮาดูใต้โซฟาลูกตุ้มอ่ะใต้โซฟาเห็นปะ under the sofa
โอ้
สีทองลูกสีทองหยิบมาหยิบมาหยิบมา
โอ้
ฮาดูต้องหยิบอันนี้ไปด้วยลูกมันถึงจะทำง่าย หยิบไปด้วยลูกหยิบไปด้วยหยิบไปด้วย เขียนจดหมายถึงซานตาคลอสแล้วเหรอฮารุวะ แน่ ฮะฮารุ เขียนจดหมายถึงซานตาคลอสแล้วเหรอโอเทกามิดาชตานะ ไอ เปิดไฟแล้วเปิดไฟ ลูกตุ้มเลยไปเอามา ยังมีอันนะ เด็กเนาะเด็ก ไอ จะคันเซเสร็จแล้วเหรอ
อืม
เสร็จแล้วเอาไปวางไป ปีนี้อาจารย์ปีนี้ซานตาคลอสเข้ามาไม่ได้อะโควิดทำไงอะ เข้ามาไม่ได้อะซานตาคลอสอะโควิดอะ ติดโควิดอะ ทำไงถ้าซานตาคลอสมาไม่ได้ทำไงครับ รอ
ชี
จีน ไม่มีคำพูดใดๆฮะจังโดสุรุเนาะ แต่今年โคโรนาでサンタクロース来られないよตอนซื้อไม่ได้ดูเหมือนกันนะว่าจริงๆมันต้องใช้ไฟแบบเสียบดีกว่า แม่คราวที่แล้วใช้ไฟเสียบใช่ปะ
อืม
เสียบไฟฟ้าอ๋อไม่น่าละมันถูกแม่ก็เลยงงไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้ตกนะ
ซื้อตอนลดราคาแล้ว จ้ะให้โอเคเทสแล้วโอเคไหมครับ จ้ะให้ มาขยับมาใกล้ๆหน่อยเดียว ใกล้เกินใกล้เกินอ่ะให้ดูหน่อยดิให้ดูดิ นี่ฟันคือ เดี๋ยวเอามา คือแม่เป็นห่วงเนาะว่า ทำไมฟัน หน้าเนี่ยไม่งอกสักทีคือถอนประมาณเดือนไหนฮะจัง มีกลุ่มกันยายนนะหรือว่าเดือน10เนี่ยต้นเดือนเนี่ยและเดือนนี้เดือน12แล้วว่าทำไมมัน ยังไม่งอกออกมา ก็คือเมื่อวานอุ้ยมันเห็นขาวๆแล้วเมื่อวานเนี่ยอาจังให้ดู เมื่อวานเนี่ยแม่ก็เลยนัดหมอนะ กว่าจะนัดได้ก็นานเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่งอกสักทีก็เลยไปถ่ายเอ็กซเรย์เนาะมันก็ออกมา2ซี่แล้วนะออกมาเงี้ย ก็เลยโล่งใจ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่งอกหรือว่ามีอะไรผิดปกติเนี่ยก็ถ้าคุณแม่ท่านใดมีประสบการณ์อันนี้เนี่ย ก็ เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ก็เลย โล่งอกไป เปราะหนึ่ง กลัวว่า ทำไมถึงมันจะ ยังไงอะกลัวฟันคุดฟันอะไรเงี้ย แต่หมอบอกว่าถ้ามันไม่งอกเนี่ยเราก็ต้องผ่าเหงือกตรงนี้ออกผ่าเหงือกนะคะเพื่อให้ฟันแท้งอกออกมา โอเค จ้ะอาจารย์บายบายก่อนครับไปเดี๋ยวไปว่ายน้ำอีก จ้ะบายบายครับบายบายครับสวัสดีครับอ่ะ เดี๋ยวนุ
สวัสดีกูก็
นะอะไรนะ ฮารุจังจะไปไหนเนี่ยไปว่ายน้ำ
ว่ายน้ำว่าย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 
วันนี้ไปว่ายน้ำนะครับจ้ะให้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> อ่ะ ไหนฮะจังแก้มไปโดนอะไรมาเมื่อวาน ที่โรงเรียน บอกได้ปะ เล่นอะไรนะวันนี้ก็กดที่โรงเรียนแล้วล้มใช่ไหม แล้ววิ่งไปบอกครูประจำชั้นใช่ไหม แล้วก็ ไปห้องพยาบาลนะกลับมาถึงเมื่อวานก็บอกแม่ว่าฮารุไม่ร้องเลยครับ นะ เก่งมากเลย จ้ะไป เตรียมตัวไปเดี๋ยวไม่ทันหรอก